ก็สวัสดีครับ <coughs> อยู่ผมช่างบอยปทุมธานีนะครับ ก็เช้าวันที่5นะฮะกระเด้งเรียบร้อยนะครับ ก็ยังไม่ถึงครึ่งวันเลย ก็เก็บงานประมาณครึ่งวัน ถ้ารวมแล้ว ก็ประมาณ4วันนะ4วัน เพราะว่าวันเดินทางมาก็บ่ายโมง ได้เริ่มทำงานนะครับ ได้เริ่มทำงาน เริ่มรื้อ ก็รื้อครึ่งวัน แล้วก็ทำประมาณ3วัน นะครับ ก็วันนี้ก็เก็บงานอีกครึ่งวันนะครึ่งวันเก็บงานอยู่ นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ ไม่มีอะไรแล้วเหลือเก็บงานเชื่อม ตัวขารับ ดัมกันเซนะเขาเรียกกันเซ กันเซก็เก็บงานนิดหน่อยก็เสร็จแล้ว แต่ตอนนี้เสร็จแล้วล่ะก็ขยับรถกลับหัวเข้ามาแล้วเข้ามาในร่มแล้ว ธรรมดาหัวมันจะออกไปด้านนู้น ก็ดูได้เลยนะ งานไวงานเร็วงานเนียนนะครับ บอกแล้วรถท่านไม่จำภาษาแน่นอน ผมทำให้ ได้รวดเร็วแน่นอนฮะ นี่มาแล้วเจ้าของรถไปแอบสูบกัญชามา ออกมาแล้ว <laughs> ยิ้มมาเลย <laughs> ยิ้มมาเลย ก็ ที่ชัยนาทอันนี้ที่ชัยนาทดงคอนฮะดงคอน ก็ จบไปได้ด้วยดีแหละ เดี๋ยวไม่มีอะไร เดี๋ยวดูไล่ตั้งคาร์ดอะไรนิดหน่อยจะสูงจะต่ำอะไรก็เดี๋ยวว่ากันไปตามท้องเรื่องแล้วกัน คนชอบแบบไหนขับยังไงแต่กีตันเวลามันเข้าเกียร์แรกมันก้ากอยู่แล้วล่ะ มันก็ต้องมีเสียงกากหน่อยหนึ่ง เป็นเสน่ห์ของอีตันนะฮะก็จบไปได้ด้วยดี นะครับ ก็นับไปเลย5วันนะฮะคันนี้5วันก็ตั้งเป้าไว้6วันก็เสร็จก่อนกำหนดอีกเช่นเคยนะครับ ออกมาก็หล่อสวยหรูสบู่นางนวลแบบนี้ ก็ทำให้ได้แน่นอนนะฮะ ช่างบอยปทุมธานีหน้านี้หน้าเดียวนะครับ ไม่มีหน้าอื่นแน่นอนคิดถึงซีรีส์700นะฮะต้นตำรับสายกระเด้งนะฮะก็ต้องช่างบอยปทุมธานีนะครับ ก็มีเปลี่ยนงานก็มีเปลี่ยนถังน้ำมันด้วย เป็นมิเนียมเลยสวยๆแบบนี้นะฮะ ก็เหลือไล่เชื่อมเล็กๆน้อยๆนิดหน่อย เชื่อมไอ้กันเซดำ เวลาตอนถ่างกระซีมันต้องตัดออกก่อนฮะตัดออกก่อน ก็เก็บงานให้ มันมุมมันไม่ได้อะเสาพอมามุมนี้เสามันก็บังแต่ดูงี้แล้วกัน สวยแล้วเรียบร้อยนะฮะเป็นฮีโน่เจ้าฮีโน่3ใบปัดนะฮะฮีโน่3ใบปัด เปลี่ยนหัวเครื่องเกียร์เป็นซีรีส์700เดินระบบลม เดินระบบใหม่ยกเซตอ่ะพูดกันง่ายๆของเก่าก็ผมให้ดูแล้ววันนั้นไม่ได้ใช้อะไรเลย นะฮะ ของเก่าก็กระจัดกระจายอยู่นี่เอาออกทั้งหมดนะครับ มาดูได้เลย เอาออกทั้งหมดนะฮะ เอาออกทั้งหมด ไม่เหลือ ก็ทำให้ เสร็จเรียบร้อยละ เดี๋ยวก็จะพักบ้าน2วัน วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันอาทิตย์กับวันจันทร์นะฮะวันอังคารเดินทางไปจังหวัด โคราชนะฮะโคราช อำเภอ ตำบลอะไรไม่รู้แหละแต่อำเภอหนองบุญมากผมรู้แล้วอำเภอหนองบุญมากแต่เมื่อกี้ดูใน location และตำบลอะไรก็ลืมไปอีกแล้ว ตำบล สารพีอะไรนี่แหละพี่ๆนี่แหละ ลืมไปแล้วอะไร PP ไม่รู้ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยอะไร PP เนี่ย มันเป็นพอสำเภาอ่ะ สระอีแต่ตัวหน้าตำบลอะไร PP นี่แหละ นะครับใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยแต่อำเภอหนองบุญมากแน่นอนแต่เป็นของโคราชนะโคราช อันนี้ก็จบไปแล้วล่ะก็เดี๋ยวเก็บงานนิดหน่อยตั้งคลาสอะไรดูรายละเอียดเล็กน้อยๆผมก็จะกลับแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวรอดูหนองบุญมากดีกว่าว่าเป็นรุ่นไหนแต่หัวซื้อไปรอเรียบร้อยแล้วเป็นซีรีส์700เหมือนกัน5ซีรีส์700เหมือนกันคันนี้ก็กระเด้งไปที่นับไปเลย5วันก็ได้แต่ผมทำจริงๆก็ประมาณ4วัน นะ4วันก็จบเรียบร้อยแล้ว นี่นะ งานไวงานเร็วอยู่แล้วนะครับงานไวงานเร็วบริการให้ถึงที่นะฮะบริการให้ถึงที่นะครับ ก็ลองโทรมาสอบถามดูได้นะฮะสอบถามดูได้ นะฮะ รับทำให้ถึงหน้าบ้านท่านแน่นอนนะครับไม่ผิดหวังนะครับไม่ผิดหวัง ผมทำกับมันมาโดยตลอดนะฮะโดยตลอดย่อมรู้ดี เริ่มย่อมรู้ดีว่าตรงไหนใส่ตรงไหนอะไรตรงไหนนะครับเรื่อง อะไร detail ต่างๆนะฮะอะไร detail ต่างๆคือ สามารถสั่งจากกรุงเทพมาได้เลยนะครับ อันไหนที่มันหาซื้อตามต่างจังหวัดยากๆบางที ลูกค้ากลัวว่ามันไม่มีขายอะไรผมสั่งกรุงเทพได้เลยรออย่างเดียวโอนตังให้เขาจบ ง่ายๆไม่ต้องคิดเยอะนะฮะไม่ต้องคิดเยอะ นอนนั่งรอสบายๆนะครับชิวๆนะฮะชิวๆนั่งรอแบบชิวๆเนี่ยดูอย่างเนี่ยเจ้าของเนี่ยเขานั่งรอชิวๆไปฮะ ไม่เห็นยุกยิกอะไรเลยเนี่ยอยู่เงี้ยเนี่ย
ชิวเลยครับ
ฮะ
นั่งรอชิวๆเลย
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์หน่อยเป็นไงครับเป็นไง
ไวมาก
ของจริงไหม
ของจริงของจริงของแท้เลยครับ
ของจริงนะ ของแท้นะ ดูทุกวันนี้ก็คือถ้านับไปจริงๆ4วันใช่ไหม
ใช่4 วัน
4วันแต่ผมนับ5วันไปเลย ก็จบหมดแล้วล่ะไม่มีอะไรแล้วออกมาก็ทรงดีอยู่ ได้อยู่นะครับได้อยู่ ก็อยากทำแบบนี้นะฮะ สะกิดมาได้เลย เดี๋ยวไปดีดให้กระเด้งให้หน้าหงายก็ไปเลยนะฮะที่หน้าบ้านท่านอยู่ตรงไหนก็ลองโทรมาสอบถามก่อนได้นะครับเบอร์โทรก็ 0933637613 นะฮะ นะครับโทรมาสอบถามก่อนได้นะฮะใกล้ๆมันต้องคุยรายละเอียดก่อนผมก็ไม่รู้บางทีโทรมาถามแชท คอมเมนต์มาถามราคาเลยผมจะไม่รู้ได้ไงรถท่านเป็นรุ่นไหน รุ่นอะไรและอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรก็ไม่รู้ นะฮะบางทีอยู่ตรงฝั่งลาวมั่งอะไรมั่ง แล้วเดี๋ยวผมบอกราคาไปแล้วข้ามไปฝั่งลาวก็ขำเลยผมอะ นั่งขำอยู่คนเดียวแหละ นะครับ ผมไปหมดแหละไปหมดแต่ถ้าราคาได้ นะฮะได้หมดถ้าสดชื่นแล้วกัน ว่ากันง่ายๆ ได้หมดถ้าสดชื่นก็คือราคาได้เราไปได้อะไรได้ก็คือจบ คนสองคนคุยกันแค่นั้นรู้เรื่องนะครับรับได้กันทั้งสองฝ่ายก็จบแล้วแต่ราคาไม่แพงหรอกนะฮะเพราะว่าหนึ่ง มันเป็นงานบริการนอกสถานที่นะฮะนอกสถานที่ผมก็ต้องเดินทางพักรีสอร์ทอาหารการกินทุกอย่าง นะครับย่อมมีค่าใช้จ่ายทั้งหมดทั้งค่าน้ำมันค่ายางค่าสึกหรอค่าอะไรทุกอย่างแหละ นะครับ มันก็มีทั้งหมดนะครับเป็นงานนอกสถานที่มันก็ราคาไม่แพงแน่นอน แล้วแลกกับการที่ว่าได้รถใช้ไวขึ้น ผมว่ามันคุ้มค่านะครับ ก็ฝากผลงานช่างบอยปทุมธานีไว้ด้วยนะฮะคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะที่หนองบุญมากนะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปด้วยนะครับผม